เนื้อนะคะ เห็นไหม นี่ สวยงามน่าทานมากเลยค่ะ นี่
Un petit drapeau thaï.
Oui. Ah, c'est bien comme t'as fait comme ça, hein?
Ouais, mais oui,
Avec tous les menus.
mais oui. J'ai rien oublié. Oui, puis j'ai mis peut-être les... Ah, excuse, tu filmes, pardon.
Mais il n'y a pas de problème. Ouh, c'est joli, t'as vu? เดี๋ยวรอให้แตงโมมาลงตรงนี้เนาะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ ตรงกับวันที่นี่ต้องทำอาหารไทยให้เพื่อนบ้านนะคะ ดูบรรยากาศหลังจากที่ฝนตกนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ เมื่อกี้นิดก็ไปจัดเซตของแกะสลักกับเพื่อนบ้านมานะคะ นี่ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ที่นิดจะต้องทำกับข้าวให้เขาเนาะ ที่เขาให้นิดเช่าสวนนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากเลย เนี่ยค่ะ เมื่อวานเราก็กางเต็นท์ตั้งโต๊ะกันนะคะ นิดก็ไปช่วยกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ วันนี้จะเป็นข้าวผัดนะคะ นี่ก็ต้องหุงข้าวรอ เพื่อที่จะเอาไปผัดช่วงประมาณ9โมงนะคะ วันนี้เราจะทำกับข้าวประมาณ น่าจะใช้เวลาประมาณแค่ 2-3 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่านี่เตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้ว ก็หั่นเนื้อหั่นไก่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ผักเครื่องปรุงต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่านี่จะทำกับข้าวเป็นยังไง <laughs> จะผ่านไหมนะคะ จะเค็มหรือจางเนาะ คุ้มกับที่เพื่อนบ้านเขาไว้ใจหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ข้าวก็คงต้องหุง 2-3 รอบนะคะ เพราะว่าหม้อข้าวนิดเล็กเนาะ นี่นะคะทุกคน อันนี้เป็นเครื่องที่เราจะทำกับข้าวเนาะ นิดเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวหรือว่าเนื้อไก่นะคะ นิดก็หั่นแล้วก็รวนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีกุ้งด้วยเนาะ สำหรับผัดกะเพรากุ้งนะคะ เมนูแรกที่นิดจะทำก็คือต้มข่าไก่นะคะ เครื่องแกงก็นะคะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีตะไคร้ข่าใบมะกรูดนะคะ แล้วก็หัวหอมกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะสำหรับต้มข่าไก่ของนิดเนาะก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ ข่านะคะ หัวหอมนี่ใส่ไปเลยอันดับแรกนะคะ ก็ใส่ มะขามเปียกลงไปด้วยนะคะ แล้วก็รสดีนิดหน่อยแล้วก็เกลือนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดสักนิดนึงแล้วก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยค่ะ พอเครื่องแกงเดือดแล้วนะคะ นิดก็จะใส่เนื้อไก่ที่นิดรวนไว้เรียบร้อยนะคะ ลงไป ก็ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวจะคาวเนาะแล้วก็รอให้เดือดอีกทีนึงค่อยใส่เห็ดนางฟ้าค่ะ พอเริ่มเดือดนะคะ นิดก็จะใส่เห็ดนางฟ้าลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ต้องหมั่นตักฟองออกด้วยนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ชิมรสดูว่าโอเคหรือยังถ้ายังไม่โอเคก็จะใส่น้ำปลาเพิ่มนะคะ แล้วก็มะนาวปรุงรสสักนิดนึงนะคะ ต้มข่าไก่นี้จะไม่จัดจ้านเหมือนต้มยำเนาะจะประมาณกลมกล่อมค่ะ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะใส่กะทิลงไปเลย หัวกะทินะคะ ยี่ห้ออัมพวาเข้มข้นมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดู เมนูที่1นะคะ เรียบร้อยไปแล้ว ต้มข่าไก่ของเราเดี๋ยวนี้จะโรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็พริกเนาะ วันนี้นิดไม่ได้ใส่พริกขี้หนูนะคะ จะใส่เป็นพริกหวาน เพราะว่า มีเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็ต่างชาติเขาจะทานเผ็ดไม่ค่อยได้ค่ะ ก็จะดัดแปลงประมาณนี้นะคะ นี่ต้มข่าไก่ของเรา พริกนี่ก็หั่นไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ พริก นี่ค่ะ อุ้ยดูดีมาก รสชาติอร่อยนะคะ ในชิมไปแล้ว นะคะ หนึ่งเมนูผ่านไปป่ะ เมนูที่2กันค่ะ เมนูที่2นะคะ ก็คือพะแนงเนื้อ เดี๋ยวนี้จะเคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนนะคะ ค่อยใส่พริกแกงเนาะ นี่ใช้2หม้อนะคะ เพราะว่าหม้อเราเล็กเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะน่ากินขนาดไหนเนาะ เนื้อที่รวนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ค่อยๆเคี่ยวกะทิให้แตกมัน ไม่ใส่น้ำมันนะคะ เราจะเคี่ยวกะทิเอา นี่นะคะ เมนูที่2ของเราเมื่อกี้ข้าวผัดทำเสร็จไปแล้วนะคะ แต่ว่านิดไม่ได้ถ่ายลืมถ่าย อันนี้เป็นพะแนง น่ากินมาก กะทิแตกมันดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำมันผัดพริกแกงนะคะ เป็นกะทิล้วนๆ โรยหน้าด้วยใบมะกรูดสดๆนะคะ แล้วก็มาหั่นเล็กๆ แล้วก็เป็นพริกหวานนะคะ ไม่เผ็ด โอเค กะเพรากุ้งนะคะ เมนูที่3ของเรา อันนี้นิดใส่พริกหวานเหมือนเดิมนะคะ ไม่เผ็ดรสชาติก็ปานกลางให้เด็กทานได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเมนูที่4กันเลยค่ะ ทอดปอเปี๊ยะเนาะ เยอะเลย ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้จะพาไปดูโต๊ะแล้วก็ทุกอย่างที่เราเตรียมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นิดกำลังจะทอดปอเปี๊ยะแต่ว่าเดี๋ยวแวบมาให้ทุกคนดูกันค่ะ งานวันนี้มีทั้งหมด 27 คนนะคะ อันนี้ก็คือโต๊ะที่เราเตรียมเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้ก็จะนั่งสำหรับ เวลาที่ทุกคนมานะคะ เราก็จะมารวมตัวกันตรงนี้ก็คือดื่ม starting นะคะ ก็คือดื่มพูดคุยกัน เสร็จแล้วก็จะมานั่งทานข้าวกันตรงนี้นะคะ เตรียมไว้เรียบร้อยก็จะมีเด็กๆประมาณ 4-5 คนนะคะ ส่วนซุ้มบุฟเฟ่ของเราอยู่ข้างในค่ะ มีสำหรับเครื่องดื่มด้วยนะคะ วันนี้แดดดีมากโชคดีของเรามาก แล้วก็นี่ก็จะเป็นซุ้มบุฟเฟ่ของเรานะคะ ก็มีทั้งหมด4เมนูนะคะ ก็อันนี้ก็คือ พะแนงเนื้อนะคะ เห็นไหม นี่สวยงามน่าทานมากเลยค่ะ ชิมไปแล้วอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้กะเพรากุ้งนะคะ นี่กะเพรากุ้งแบบไม่เผ็ดให้สามารถเด็กทานได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้มข่าไก่ค่ะ นี่ ต้มข่าไก่นะคะ เห็นไหมเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นข้าวผัดเมื่อกี้นี้ไม่ได้ให้ทุกคนดูข้าวผัดเนาะ เดี๋ยวจะได้ดูตอนนี้ค่ะ อันนี้เป็นข้าวผัดไข่นะคะ ไม่ใส่อย่างอื่น เป็นข้าวผัดไข่ธรรมดาค่ะ ดูกูดนะนี่
Mhm.
แล้วก็นี่ค่ะ ซุ้มแกะสลักของนิดเองภูมิใจนำเสนอมากเลยสวยไหมคะ อันนี้เป็น นี่เขียนว่า 20 ปีวันเกิด สุขสันต์วันเกิดของเขานะคะ เป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะ ก็จะมีดอกไม้ที่แกะจากบวบฝรั่งนะคะมะละกอเมลอนนะคะ สวยงามค่ะวันนี้ ทุกคนแฮปปี้มาก ก็เรียบร้อยนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวนี้จะไปทอดปอเปี๊ยะแล้วก็จะมาวางตรงนี้นะคะ เป็นเมนูปอเปี๊ยะเนาะ เราทำ รายละเอียดให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ว่าเรามีอะไรบ้างเมนูทำจากอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าต่างชาติบางครั้งถ้าเขา ยังไม่เคยทานนะคะ ก็จะสงสัยว่าอันนี้อะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปทำงานต่อกันนะคะป๊าป๊าถ่ายคลิปให้นิด เดี๋ยวเราไปทอดปอเปี๊ยะกันต่อค่ะ อาตู้ตานี่
Là, regarde. Ça.
<laughs> <laughs> ป้าอยากให้ดูที่เขียนว่า Joyeux anniversaire นะคะ สุขสันต์วันเกิดในภาษาฝรั่งเศส 20 ปีนะคะ โอเค กลับมาทอดปอเปี๊ยะกันนะคะ ปอเปี๊ยะนี่ห่อทั้งหมดประมาณเกือบ100ชิ้นนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำแค่ 60 ชิ้นพอค่ะ เพราะว่ากับข้าวเราเยอะแล้วนะคะ Merci beaucoup. Merci. ใครๆก็เดินมาชมนะคะ อันนี้สำหรับปอเปี๊ยะเราจะ Peut-être c'est trop, hein?
Ah, c'est trop, hein?
Oui.
C'est trop. Je vois pas ce que je fais.
Tiens.
Tiens, ouais, merci.
Tu me dis, faut tout remplir comme ça. Oui, il faut que ça baigne dedans.
C'est bon. Oui.
Voilà. Séverine, tu allumes le feu. Tu mets un briquet là.
Oui, je vais allumer.
Ouais, c'est loin.
Voilà.
Puis ça tient chaud comme ça.
Oui, il y a des réchauds dessous. Oui, tu peux remettre dessus.
ตอนนี้แขกก็มาครบทุกคนแล้วนะคะ ส่วนนิดเองก็ทอดปอเปี๊ยะเสร็จร้อนๆเลยนะคะ ก็จะมาจัดแต่งใส่แก้วเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เทน้ำจิ้มลงไปในแก้วเลยนะคะ จะได้สะดวกในการรับประทานเนาะ ใครอยากกินก็สามารถหยิบได้เลยนะคะ ก็วันนี้เป็นงานวันเกิดแบบส่วนตัวนะคะ นิดก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ในบรรยากาศในงานที่ผู้คนมากันครบเนาะ เพราะว่านิดก็ให้ความสำคัญในเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลของเขาเนาะ ก็จะได้เห็นแค่บรรยากาศในการทำงานของนิดนะคะ ทานอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวนิดจะพาทุกคนไปสวนกันค่ะ ไปรดน้ำผักกันเนาะ
ทุกคนคะ ตอนนี้หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จเนาะ ก็คุยกันว่าจะเดินไปดูสวนของนิดนะคะ แต่ว่าระหว่างทางทุกคนดูนะคะ ฟักทองแบบลูกใหญ่มาก มากจริงๆทุกคนดู ลูกหนึ่งน่าจะประมาณ 30 โลได้นะคะ มันใหญ่จริงๆนะ นี่นะคะ ดูน้องแมวน่ารักมาก นี่ ให้จับด้วย มิกตี้ไม่ให้จับนะคะ ถ้าเป็นคนอื่นเนาะ ดูค่ะ ลูกใหญ่มากเลย ลูกหนึ่งประมาณ 40-50 โลน่าจะถึงนะ เพราะมันใหญ่มากจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปสวนกันนะคะ หลังจากที่ทานข้าวเสร็จเนาะ ก็ Bonjour C'est vrai? Merci. Tu peux filmer ou pas? Oui, ok, merci, c'est gentil. นะคะ เพื่อนบ้านบอกให้มาดู อู้หล่อละอู้ดูค่ะทุกคนลูกใหญ่มากเลย ลูกนี้น่าจะประมาณ 40-50 โล อู้หล่อล่ะ บาโวอะ ไม่เคยเห็นเลยนะ Jamais vu comme ça. Bonjour. Merci beaucoup. ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาจบคลิปที่สวนผักของเรานะคะ วันนี้นิดมารดน้ำเมล็ดคะน้าแล้วก็กวางตุ้งที่ลงไว้ตั้งแต่2วันที่แล้วไม่ได้มาเลยค่ะ ยุ่งมากเลยเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ยุ่งมากแต่ว่านิดมีความสุขมากนะคะ ได้รับคำชมทั้งวันเลย ทุกคนบอกอาหารอร่อยมาก แล้วก็แกะสลักสวยมากนะคะ ก็เป็นความภูมิใจเนาะทุกคนที่เราได้ทำอาหารไทยให้ต่างชาติได้ลองทานกันเนาะเพราะว่าบางคนยังไม่เคยทานอาหารไทยนะคะ แต่เขาบอกว่าอร่อยมากเป็นอะไรที่แบบว่าต้อง profit นะคะ ต้องเก็บเกี่ยวเอาไว้ เพราะว่าไม่มีโอกาสได้กินบ่อยๆ แบบนี้เนาะ ก็ภูมิใจมากค่ะนี่ก็ เตรียมงาน3วันนะคะ เพราะว่านิดทำคนเดียวเนาะวันพุธนิดห่อปอเปี๊ยะนะคะ แล้วก็วันพฤหัส แกะสลักนะคะ แล้วก็วันศุกร์ก็เตรียมของล้างนู่นล้างนี่เตรียมไว้รอนะคะ ส่วนเช้าวันเสาร์ก็เริ่มทำอาหารค่ะ ก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ อิ่มเอมมากเลยเนาะวันนี้เนาะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะมีความสุขไปกับนิดนะคะ จริงๆนะในงานนะสนุกมาก ทุกคนนะให้การ เขาเรียกว่าอะไร ให้การยกย่องมากเลยกับอาหารไทยของนิดนะคะ แต่ว่านิดไม่ได้ถ่ายทอดให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าเป็นงาน private เป็นงานส่วนตัวเนาะก็เลยไม่ค่อยจะกล้าถ่ายสักเท่าไหร่นะคะ หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้นิดนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นิดด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย